แต่หลุดแล้วจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย
อย่าใช้คำว่าหลุดใช้คำว่าลาเองจ้ะ
ลาแล้วมันก็หลุดไง หัวหน้าพรรคแคร์ไหม Don't care
แต่พ่อยังไม่หลุดพ่อยังรอให้ไล่อยู่
พ่อยังอ้อยอิงอยู่พ่อ tricky กว่าไง
<laughs> ใช่
พ่อมันเจ้าเล่ห์
พ่อเป็นสสไงลุ่มสอบตกไง
พ่อก็อยากให้ไล่เพื่อที่จะได้หาพรรคใหม่อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าลาออกเนี่ยก็หมดตำแหน่งเลยต้องกลับไปนอนเลียแผลอยู่บ้านริมคลองบางบอนน่ะมันต้องมีเครดิตอยู่สักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยก็เป็นสสวะ
ค่ะ อืม
ซึ่งผมก็อยากให้พรรคเพื่อไทยเขาขับนะ
ค่ะ
เพราะผมอยากจะรู้ว่าเฉลิมจะไปอยู่พรรคไหน
หรือถ้าไม่ขับนะช่วงนี้ประชุมสภาใช่ไหมคะ เปิดวันประชุมมาอาทิตย์หน้าก็ได้คุณเฉลิมเดินไปนั่งกับพรรค
เดินไปนั่งเลยที่ป้ายภูมิใจไทยอ่ะ
ไปนั่งเลย เอาเหรอภูมิใจไทยเหรอ รวมไทยสร้างชาติได้ไหม
ไม่ได้เขาไม่เอา
ไม่ได้นะไปนั่งภูมิใจไทยเลยค่ะไปนั่งให้เห็นเลยว่าฉันก็มีที่ไปข้าก็ลูกพญานาหมื่น
เหมือนใครนะพร
ไม่ใช่คารมพลพรกลาง
คารมพลพรกลาง
พี
เธอไม่ขับฉันแล้วฉันไปนั่งที่นั่งพักใหม่เลยให้มันรู้กันไป
่ แม่ศรีนวลด้วยไหมอีกคน
แม่ศรีนวลขับ
แม่ศรีนวลขับก่อนใช่ไหม
ขับก่อน
แล้วก็บรรดา 4-5 คนนะคะที่เขาไม่ลงมติเห็นด้วยกับพรรคอนาคตใหม่สมัยโน้นน่ะที่เป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันทั้งหลายอ่ะเขาก็อพยพไปนั่งกับภูมิใจไทยเลย
อนาคตใหม่ ครับ เป็นนกอพยพนะฮะ